สวัสดีครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนนะครับเนี่ยกินลักซูให้โชว์ตรงนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูกัน
ไปตำเรียกไปตำให้จริงๆ
ตามจริงป่ะ โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
แล้วเสียงจะดังนิดนึงเพราะว่ามนเขาอยู่ในโรงอาหารนะครับ
พูดเล่นนะพูดเล่นนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรบอกเป็น
พูดเล่นนะเนี่ยนี่
ไม่เป็นไร
เป็น
โอ้ยขอบคุณค่ะ เอาเผ็ดไม่เยอะค่ะ
ไม่เผ็ดกลางกลาง
ปกติเลย
กลางกลาง
ธรรมดา จริงเหรอ
เผ็ดกลางกลางเอาเลย
เผ็ดกลางๆปกติเลยค่ะ กลางก่อนไหมคะ
ปกติ กินแบบ
อร่อย
เอาแบบคนปกติกินอ่ะ
ถ้าตัวสีน้ำตาลที่อยู่เจ้าอยู่ในถังอีกล่ะ
อร่อยอร่อย
อ่าแผ่นอยู่ข้างนอกเขาบอก
ฮะ
แผ่นอยู่ด้านนอกอ่ะ
กินกับข้าวร้อนๆนะ
เป็นไข่
ของไอ้กี่มันออกไป
พี่หน่อยไม่ชอบรสรสหวาน
อืม
สมตามมาบ้านเรารู้มาอัน
น้องเขาความหวาน
พี่หน่อยต้องเป็นแบบ
เดียวเอง
นัวนัวใช่
อีสานเลยนะ
นัวแซ่บ อันนี้มันหวานใช่ไหม
พี่ยังทอดให้เราใหม่ๆเลยร้อนๆเลยโหควันขโมงอะ
อืม สิจ่อยอยู่ดอก สิจ่อยอยู่ดอก
ที่จริงเรากินกับข้าวเหนียวนะครับแต่ว่ามันไม่มีก็เลยไม่กิน
อืม อืม
ถ้าปกติใส่สี่ก็สี่ก็ได้นะ
อืม อันนั้นคือเป็นตัวตนของมวลจริงๆนะ นี่เห็นไหม
อืม
ยี่สี่เม็ดพอไหม
อืมน่ะน่ะน่ะ
ปกติใส่เยอะกว่านี้
อืม
เหรอ
เออเขาบอก
พี่กินกี่เม็ดตลอดเลย
เอาอาหารไปนะ
ห้าเม็ดเลย
เอากล้องหน่อยนะ
ไม่ เดี๋ยวเขาจะบอกว่า
ไม่เป็นไรนะ
ทำไมมีคนสวยในกล้อง
ก็ดีแล้วไงโสดด้วยไง
เออสด
โสดด้วย
สดด้วย
อันนี้มันคือ <laughs> มันคืออะไรนะสันเราของแท้นะคะทาชีแบบเนี้ย
สะเด สะเดา
อืม พอดีว่าเขาแซ่พิษมาเขาส่งมาให้จากเชียงใหม่อ่ะ เออ
อืม
เขาส่งมาจากเชียงใหม่ให้มาถึงที่มนอยู่อ่ะมันชีลำเลยครับเพียงแต่มันไม่ได้เน่านะ
อืม
มันหล่น
แซ่บแซ่บ
บอกเขาหน่อยว่ามันเหี่ยวแต่แซ่บ
<laughs> มันแห้ง
น้อย
เขาบอกมันเหี่ยวเดี๋ยวแซ่บนะครับรุ่นนี้แล้ว
พี่ก็ไปพูด ในกล้องต่อ
ผักหรือคน
เหี่ยวแต่แซ่บ
พรุ่งนี้พี่น่าจะมาไม่ทันพี่ไปอ่ะ
อร่อย
อืม
หนูเองอ่ะ
เดี๋ยวนี้พี่ชอบถึงไม่ใกล้เก้าโมงบางที
แซ่บแซ่บกระดกกระแดะ
อืมกระดูกกระเดี่ย
อืมแซ่บพี่ดี
อืมแล้วลาวพอดี
น้ำพริกถั่วเน่า
ตอนเช้ารถมันติดอยู่นะ
อืม ไทยใหญ่ลาว
แต่ช่วงนี้รถติดเยอะอยู่นะ
อืม คนไทยใหญ่เขาจะรู้จักอ่าถ้าเป็นคนไทยใหญ่ต้องรู้จักถั่วเน่านะคะเป็นคนอีสานอีสานต้องรู้จักมะระใช่ไหม แต่มนไปอยู่บ้านในแปดปีอ้อเจ็ดปีได้มนก็ยังชื่อปลา
คนอีสานไม่รู้จักปลาร้า รู้จักปลาแดก
อืมปลาแหลกก็ได้ฉีกเป็นตัวๆเนาะ
อ่าปลาแดก
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ไม่รู้สึกอะไร
ก็กินเป็นหมด
ปลาแดกคือปลาร้า
ใช่
ที่เขาพูดตลกไง
แต่เขาไม่พูดปลาร้ากัน
อืม
อืม อืม แบบนี้เรากินส้มตำได้นะแต่ว่าเราไม่กล้าให้กิน
มันเหนียวอ่ะ
อืม ลักซู
ลักซู เคยกินผักอ่าเคยกินผักลืมผัวไหม
เป็นรากขาวๆอ๋อรากชู
อืม กินกับส้มตำได้ถ้า
เมื่อเช้ากินกับข้าวพี่เอ็มไปก็โอเคอยู่ค่ะแต่มันมันไม่มีรสชาติเนาะแต่ว่ามันกินแล้วมันก็กรอบๆดีนะคะ
แต่ว่ามันเป็นของมันนอกก็ไม่กล้า ไม่มีมันจะ
กินไก่ทอดอ่ะ
เฟๆหน่อยมันเหมือนมันเหมือนต้นหอมอ่ะ
พี่ชอบกินไก่ทอดอ่ะ
อะไรคะ
นั่นน่ะ
เอาแหละ
กินน้ำก็พอแล้ว
อ๋อที่นั่นก็มี
หนูยังไม่ได้กินแต่ทอด
ผักลืมผัวก็มีนะ
อะไรคะ
ผักลืมผัว
ผักไผ่ผักแพรว
มันเป็นตระกูลเหมือนผักแว่นนี่แหละแต่เป็นใบเล็กๆกว่าผักแว่นเหมือนผักแว่นเลย
เรียวๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหมือนผักแว่นอ่ะเคยเห็นผักแว่นไหมคะ นั่นแหละแต่ชื่อมันว่าผักลืมผัว
อืมอร่อยจนลืมโพเลย
ได้ยินอยู่ อืมเคยได้ยินเหรอ
อืม
ก็บางคนเขาบอกว่าผักแพรวนะผักลืมโพอ่ะ
ไม่ใช่ ผัก
เรา
ในพี่น้องเขาบอกว่า
แพร
ไม่ได้สายผักเท่าไหร่แต่ก็กินอยู่บ้าง
ผักลืมโพคืออะไรนะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ลำดังนะผักลืมโพนั้นมันเป็นผักแพรวหรือเปล่า
อืม
แต่ทั้งเดิมเขาเรียกผัก
คอมเมนต์มา
ได้คอนเทนต์เลยได้คอนเทนต์เลย
อืมเขาเรียกว่าผักไผ่หรือว่าผักอะไรอย่างเงี้ยทั้งเนือเขาเรียกผักไผ่
ผักลืมผัวมันจะเป็นตระกูลผักแว่นหรือเปล่า อยู่ในน้ำเหมือนกัน
อร่อยจนลืมโพครับพี่น้องอยากกิน
อืม
อืมไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวลืมโพเจ้าเนี่ย
อืม ผักนะเฮ้ย เราสาดน้ำจะเชือกยากกับไปไล่สด
อันนี้อันนี้
นี่เขา
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ
เหรอเอาวิดีโอเหรอ
อืมวิดีโอไปลงที่หลัง
อันนี้
อ๋อ
ที่รักเหรอคะ
ทำไมไม่เล่น TikTok ไหม
เขาซื้อมาวาง
เล่น
ทำไมไม่เล่น
TikTok ก็เล่น YouTube ก็เล่น
เอาว่า TikTok ได้เงินอ่ะ
Facebook ก็เล่น
พูดเล่นพูดเล่น
อืม
แซ่บบอ
กินข้าวไหมคะ
เฟซอ่าอยู่ทุกมนอ่ะมีคนติดตามสี่แสนอ่ะ
เหรอ
กินไหมส้มตำ
มีแต่หมูนั่นน่ะ
จริงเหรออุ้ยอร่อยมากเลยพี่นุ๊ก
ฮะ
พี่นุ๊กชอบแกล้งอ่ะ
พี่นุก
พี่นุ๊กบอกหนูทุกอย่าง
นิ้วชี้ไปทางไหนเมื่อกี้
ฮะ
บอกว่ามีแต่หมูชี้นิ้วไปทางไหนเมื่อกี้
มันหมูนั่นแหละ
ไม่นึกว่าชี้นิ้วไปทางนี้
อ๋อ
รู้ตัวเองด้วยว่ะ
ว่าเกือบตามมุกไม่ทัน
โอ้ยแรงแรง
วิธีการกินแค่เราเรากินอย่างนี้
อืม อืม กินเพื่ออะไรคะสะเดา
กินเพื่อเขา
มันมีประโยชน์อะไรไหม
มันก็คงมีอ่ะต้องไปอ่านใน
มันก็คงมี
ของว่าผัดอะผัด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 คือลมก็คงคือยาใช่ไหม
<laughs> ตอบได้ตรงประเด็นมาก
แล้วก็อะไรมั่งเราไม่รู้ก็คือเป็นยาอยู่เนาะ แกหิวด้วย
มีน้ำจิ้มนี่
เออ
ใช่หนูเอามากินแล้ว
แต่เขากินแล้วไง
หนูเอามากินแหละ
อืมไม่กิน
ยาความดันพวกนี้ยาน้ำอ่า
ก็ เดี๋ยว
แล้ว
เบาหวาน
ยาความดันเราก็เบาหวานเราก็อืม
มันจะมีคนแจกของเพจปะ
อะไรนะ น้ำตาลในเลือดสูงอะไรประมาณนี้น่ะ
ไม่ก็ในเมื่อ
แต่
อืม
เก็บไว้ให้กินนะ
ว่านะ อันนี้เป็นความรู้ส่วนตัวนะฮะ
โอ้ย
ไม่รักชิมไหม
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ชิมไหมของหนูตาม ตักดูนี่นี่นี่ช้อนช้อนกลาง
ไม่ช้อนนี้เอานิดนิดนะแม่จะไปแล้ว
จะไปไหน
พอ จะไปเซเว่นกับหนูแล้ว
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาช้อนคืน ช้อนคืนอันนี้ช้อนกลาง
อ๋อ เดี๋ยวเอาช้อนใหม่ค่ะอันนี้วางแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อขอบคุณค่
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ะ
มันน่าน่ารัก
แซวเล่นนะเนี่ยว่าให้ไปเรียกพี่หนูนามาตำ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะชิมได้เลยค่ะ
ไว้ย่อ
เป็นไงรสชาติหนู
อืม อืม
ไม่เหมือนเขาตำ
แซ่บบอ
มันจะนัวมันจะมีกลิ่นหนังกระแดก
ใช่ไหม
นั่งไปเลย ไปแชร์เหมือนกัน
แล้วอันนี้เขาไม่ใส่ไม่ใส่ปลาแดกเหรอ
อืม
ใช่
ใช่แต่
อ่าเขาใส่น้ำตาลเยอะ
รสชาติไม่ได้
ใครเป็นคนตำอ่ะ
อันนี้ก็อร่อยนะคะอันนี้ก็นัวอืม
อร่อยอยู่
แต่หนูไม่ได้ตำ
ชูรสเยอะน้ำตาลเนอะ
อันนี้ใครตำคะ
รสชอบอันไหน
พี่เดีย
อ๋อพี่เดียอืม
อื ม
ได้ไหมคะ
โอ้พี่ แต่พี่เดียไม่ไม่เคยชิมฝีมือพี่เดียเลย
นัว นัว อืม
เนี่ยเพิ่งได้กินของพี่เดียก็แซ่บนะ แนนนี่เราตำเก่งกันทุกคนเลย
แต่ชีชีฉันน่ากินอ่ะ
อืม
ไม่เผ็ดนะ ไม่ได้เผ็ดนะ
ไม่รู้
อย่างเงี้ยแหละกับข้าวแบบ
ข้าวเขาร้อนๆใช่ไหมคะ
อย่างนี้แหละค่ะอืมสุดยอด
ไปแล้วขอบคุณนะคะ
ของพี่เดียก็จะเป็นแบบอีกแบบ
อืม
หนูว่าคนละสไตล์
อืม
เออ แต่ว่าหนูอะชอบ
อันนั้นจะปลาร้าหน่อยไง
ชอบแนวอีสานแบบนี้แหละ ขอทานจานหนึ่งแล้วไก่ก่อน ไปเอาไก่ก่อน อืม
แล้วแนนนี่เขาออกมากินกันหรือยังไม่รู้
เผ็ดนะครับ
นี่แล้ว
อืม ตอนนี้ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน
พี่จะไปวิ่งอีกแล้วเนี่ยวันนี้
อืมไปอีกแล้วเหรอ
เมื่อวานไม่ได้วิ่งไง
อ๋อสรุปอ๋อสรุปเมื่อวานไม่ได้วิ่งเหรอคะ
ใช่เมื่อวาน หนูเอายาไปส่งให้เพื่อนแม่
อืมเห็นตอนแรกคุยว่าหนูจะวิ่ง
แต่ว่า ก็คือว่า
อืม
แล้วไก่มันเป็นของที่เย็น
ถึงว่ามันอร่อย
หรือว่าเป็น เป็นของที่หนูนะ
ของแม่มีความนัวอืม
ใช่
อืมใช่ อืมอืม
วิธีการกินเขาเขาต้องทำอย่างนี้นะแล้วก็มาม้วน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 แบบนี้นะ
ปกติหนูวิ่งแค่ชิ้นสองชิ้นอันนี้ฉันชอบไป
ว่า
สี่ห้าชิ้นแล้ว เออเออ
แบบนี้แล้วก็เราก็จะจุ่มลงไปในน้ำพริกของเราใช่ไหม แล้วก็เข้าปากเลย
แปลกๆหมายถึงว่ามันไม่เหมือนเดิม
วันนั้นที่กินทอดตั้งแต่เก้าโมงเช้า เก้าโมงเที่ยง
อืม
แต่ไม่เหลือ
อืมอืม
ไม่เหลือเราได้กินเท่าไหร่
งงมากเลยอะ
กินสองชิ้น
อืม แล้วยาโล่งอะไรนะเอาเขาส่งมาอยู่เยอรมัน อืม อันเก่าอันเก่า
โอเคครับพี่น้อง ลาพี่น้องก่อนครับ ก็เลยว่ามันไม่ใช่ตัวอ่ะตู้กินข้าวส่วนตัวมันเป็นส่วนร่วมนะ
อ่ะพอดีเลยไม่มีรถพอดีไม่มีรถไฟ
เขาจะโดนครับนะครับพี่น้องขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะไม่นะครับแล้วก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้มนเลยนะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย